เรากลับมาในช่วงนี้นะครับก็มีข่าวซึ่งเป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วก็เป็นข่าว เผยแพร่ไปต่างประเทศอีกข่าวหนึ่ง
ครับ
นะครับก็ต้อง ขออนุญาตพูดอย่างตรงไปตรงมานะฮะ
ครับ
อาจจะแบบกระทบกระเทือนจิตใจของแฟนๆลิเวอร์พูลบ้าง
ครับ
นะฮะแต่มันก็คือข่าวนะ
คนโน้นนะ กระเทือนไหม
ก็
ไม่
คุณท่าก็รู้อยู่แล้วเรื่องของป้ายข้อความ
ไม่ เรื่อง ใช่
ที่เกิดขึ้นในวันแข่งขันฟุตบอลนะฮะกับทางลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติไทยชุดซีเกมเมื่อวานนี้
ครับ
แล้วก็มีการไปขึ้นป้ายข้อความเอาไว้อยู่ใน กองเชียร์ของทางลิเวอร์พูลเป็นข้อความซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะสำนักข่าวเว็บไซต์ต่างๆโดยเฉพาะในประเทศอังกฤษก็หยิบยกป้ายที่เป็นข่าวเป็นคราวนะครับนี่ฮะ ก็จะเห็นนะฮะมีคนถืออยู่2คนมั้งใช่ไหมฮะ
สองคน
ใช่ใช่
สองคน
สองคนนี้นะฮะ ป้ายนี้เนี่ยฮะสื่อต่างประเทศนั้นก็ได้นำไปเล่นข่าวต่อนะครับ
ครับ
ในลักษณะของการประณามการกระทำของสองแฟนหงแดงชาวไทยว่าไม่เหมาะสมนะครับ
อืม
เขาใช้คำภาษาอังกฤษว่า หน้าคลื่นไส้อาเจียน
อืม
นะฮะ แล้วก็เป็นการกระทำที่ในขณะที่เว็บบอร์ดต่างๆในบ้านเรา ก็รุมประณามด้วย
ใช่ครับ
ครับ
ว่าสิ่งที่ทำเนี่ยนะครับมันไม่มีน้ำใจนักกีฬามันไม่มีรสนิยมมันทำให้ประเทศไทยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ
ครับ
คงไม่ต้องแปลนะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าข่าวนี้ก็มีการนำเสนอมาตลอดทั้งวันตั้งแต่ตอนเช้าวันนี้แล้วนะครับนี่ฮะโดยเฉพาะยิ่งที่ ฝรั่งเขาถือมาก็คือไปหยิบยกเรื่องของโศกนาฏกรรมเครื่องบินตกที่มิวนิกนะครับมาอยู่ในป้ายข้อความในการไปด่าเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันด้วยนะครับ
อืม ครับ
ก็มีการทวิตแล้วก็ส่งต่อกันไปด้วยอารมณ์โกรธแค้นไม่พอใจอย่างรุนแรง นี่ฮะ
ซึ่ง มีจริงๆก็มีอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลเนี่ยทวิตเกี่ยวกับเรื่องนี้
สแตนคอลลิมอร์
แล้วเขาก็ประณาม แล้วก็ข่าวนี้ก็เลยแบบ ขยายวงกว้างไปทั่วโลกนะฮะ
ใช่ฮะ นี่ฮะแล้วยังไง
แฟนลิเวอร์พูลเองก็ประณาม ว่าสองคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่าเป็นแฟนหงส์ตัวจริงหรือเปล่า
สองคนนี้จะมีวันออกมา แถลงข่าวขอโทษไหม
โอ้ยาก
ใช่ไหม
ยาก
จะมีวันไหมหรือว่าหายไปเลย
หายไปเลยผมว่านะแล้ว
แต่ว่าทำแบบนี้นี่โอ้โหแย่มากๆนะฮะ
ใช่ฮะผมดูตามเว็บไซต์ของลิเวอร์พูลหลายๆเว็บนะฮะก็แฟนๆที่เข้าไปโพสต์แสดงความเห็นก็ ไม่เห็นด้วยกับสองคนนี้เลยนะไม่มีใครชื่นชมไม่มีใคร จะ พูดในลักษณะทางบวกกับสองคนนี้เลยนะมีแต่บอกว่าโอ้โหเขา ลิเวอร์พูลมาครั้งนี้ถ้าเปรียบเทียบกับอีก2ทีมที่มาก่อนหน้านี้เนี่ยถือว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างจะ perfect มากนะ
ใช่
ครับ
ลงเล่นก็ชุดใหญ่ความใกล้ชิดของนักเตะที่มีต่อแฟนบอลก็เยอะกว่านะ
อืมอืม
คือกำลังจะจบสวยอยู่แล้ว
อืม
นะฮะมาเจอไอ้สองคนนี้เข้าแหม
นี่แหละฮะ
เสียชื่อมาก
ก็นำเสนอสั้นๆ ว่ามันวันนี้มันไปทั่วโลก
ไปทั่วโลก
นะฮะมันไปทั่วโลก
เราจะทำไงจะแก้ต่างไง
แต่ว่า
ก็ไม่รู้เขาว่าสิ
ไม่ผมว่าเขาต่างประเทศเขาเข้าใจว่ามันก็แค่ไอ้สองคนนี้
มันจะมีคนไม่เข้าใจหรือเปล่า
ผมว่าเขาเข้าใจ
เขาจะเหมารวมเปล่าเฮ้ยแฟนบอลคนไทยชาวไทยเป็นอย่างนี้เหรอ
ผมละเป็นห่วงตรงนี้แหละผมละเป็นห่วง
ไม่หรอกผมว่าไม่หรอกเพราะว่า
กลัวภาพลักษณ์ของเดอะค็อปไทย
ทั้งสนามเนี่ย มันมีไอ้ป้ายเนี่ยไอ้ป้ายเนี่ยป้ายเดียวนั่นแหละ แล้วก็สองคนนี้แหละมันมีอยู่ประมาณสักสองสามภาพก็เป็นสองคนนี้แหละยืนอยู่ ภาพนี้ถืออยู่ใช่ไหมอีกภาพหนึ่งติดอยู่ที่อัฒจันทร์ ก็สองคนนี้แหละยืนอยู่
สองคนที่เป็นไส้ศึกของทีมอื่นมาทำลาย ลิเวอร์พูลหรือเปล่าเนี่ย
ทีมเอเวอร์ตันป่ะ <laughs> ไม่ใช่หรอก
คือทีมเอเวอร์ตันคิดไม่ถึง
คิดไม่ถึง
ขนาดนี้หรอก
โอ้แย่มากเลยนะสองคนนี้
มีเรื่องตำรวจหน่อยนะฮะเพราะว่าเป็นกรณีหลังจากที่ทางชุดปฏิบัติงานของรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยก็คือคุณวิสารเตชะธีราวัฒน์นะฮะ เป็นคณะทำงานปราบปรามอบายมุขของกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไปตรวจสอบสถานบันเทิง2แห่ง ในพื้นที่สน.ทองหล่อแล้วก็ที่สน.สุทธิสารนะครับสน.ทองหล่อเนี่ยชื่อร้านเซฟเฮาส์เซฟเฮาส์นี่ก็คือว่า จำหน่ายสุราเกินเวลาที่กำหนดไม่มีใบอนุญาตนะฮะ คือ หลังจากเวลาที่กำหนดแล้วก็ยังเปิดร้านอยู่
อืม
ทำนองนี้
อืม
แต่ว่าร้านเทอร์มินอลบายแผ่นใหญ่ซึ่งอยู่ที่ในพื้นที่สน.สุทธิสารเนี่ยอันนี้หนักนะฮะเพราะว่าตอนที่ไปตรวจสอบเนี่ย นอกจากจะเกินเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ยนะครับมีนักเที่ยวในร้านกว่า200คนเนี่ยยังตรวจสอบพบยาเสพติดจำพวกยาเค20ห่อยานอนหลับตกอยู่ในร้านนะฮะมีเศษคล้ายกับเห็ดเมาถูกติดด้วยสกอตเทปใส่ไว้ใต้โต๊ะทุกตัวแล้วก็พบตู้สล็อต หยอดเหรียญอีก3ตู้อุปกรณ์เสพยาอีกจำนวนหนึ่งอันนี้หนักเลยนะฮะล่าสุดก็เลยมีผลทำให้ทางผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ มีคำสั่งให้พันตำรวจเอกสำเริงสวนทองผู้กำกับสน.สุทธิสารมาช่วยราชการที่กองบังคับการอำนวยการบชน.เป็นเวลา30วันและตั้งกรรมการสอบวินัยนะฮะว่าปล่อยปละละเลยให้มีการเปิดเกินเวลาและมั่วสุมยาเสพติดแบบนี้ได้อย่างไร มีตู้สล็อตการพนันด้วยนะครับ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะฮะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยฮะ
ทันทีที่ตำรวจที่อื่น มาค้นเจอแบบนี้ทางผู้กำกับก็ทำใจได้เลยแหละโดนแน่
ครับ
แต่ว่าไม่ได้เห็นระดับรัฐมนตรีมหาดไทยหรือรัฐมนตรีช่วยเนี่ยไปตรวจผับเนี่ยนานแล้วนะ ถ้านับตั้งแต่ตอนที่ สมัยที่ร้อยตำรวจเอกปุรชัยเป็นมท.1ตอนนั้นที่ท่านไปตรวจกับทุกคืนน่ะ
นั่นเหมือนกับจะเป็นท่านที่วางบรรทัดฐานไปเลย
ครับ
ใช่ไหม มันง่ายอ่ะ ใช่ไหมฮะ มันง่ายแล้วก็โทษนะก็เป็นข่าวง่ายด้วย
ใช่
นะ เอาละฮะ เราพักกันสักครู่
ครับ
เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับเชิญครับ